ครับวันนี้เราจะมาต่อข่าวของกินคนเมืองนะครับ ได้ไปสามบทแล้วนะครับ ท้ายบทที่สามก็ มื้อแลง ลาบควายบ่อวายซับก้อย แค่ซอยซอยแจ่วคุกนะครับ ในบาทต่อไปในบทเป็นบทที่สี่แล้วนะครับขึ้นบทที่สี่ก็จะเป็น บาทฉันทลักษณ์ สลัดลงนะครับเอามาต่อต่อเลยนะครับ บาทสลัดลงนะครับเห็นไหมครับอันนี้บาทสลัดขึ้นนะครับ แจ้วคุกนะครับเสียงตีนะครับทีนี้มันก็ลงนะครับ ลงเสียงสามัญนะครับบาทนี้นะครับนะ แต่เสียงตรีนะครับคุกนี่มันจะต้องมา สัมผัสตรงท้ายวรรคที่สองของบาทต่อไปนี่นะครับอืมเอามาต่อแต่งต่อแต่งต่อเลยนะครับ ลางเตื้อลางเตื้อ ลางเตื้อมันก็คือบางเตื้อนะครับใน ในโบราณเพิ่นก็เขียนว่าลางลางเตื้อนะครับเตื้อเสียงโทนะครับใช้ตัวตะนะครับ ลางเตื้อ ลางเตื้อลาบลอ ลาบลอก็คือ เอา เอาเอาจิ้นสองแบบมาผสมกันนะครับลาบลอนะครับ ลอลาบลอนะครับ เอาหมูอัวซุกเอา เอาหมู เอาควายกับหมูนะครับ ผสมกันก็ ฮ้องว่าลาบลอนะครับ อัว ไม่กัวนะครับ อัวซุกนะครับอ่าซุกเห็นไหมครับ คุกนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้แก้วคุกนะครับอ่าอันนี้อัวซุกนะครับเห็นไหมมัน การต่อบาทเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับสัมพันธ์สัมผัสนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นวรรคที่สามนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไป สัมผัสตรงนี้นะครับอ่าแต่ ท้ายวรรคที่สามนี่จะต้องลงด้วยเสียงโทนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับอ่าจะต้องลงเสียง โทพิเศษนะครับอ่าเอาไว้จอยนะครับ อัวซุกอ่านุกนุกอ่านุกนุกเห็นไหมนุกนุกเอามาสัมผัสตรงนี้นะครับเป็นหัวเรือโยงนะครับอ่า นุกนะครับอ่า นุกนุกสองตัวก็ ใส่ไม้ซ้ำเข้าไปก็คือไม้สองน้อยเนี่ยครับนุกนุกเห็นไหมหัวเรือโยงเป็น มาโยงน้องเพนะครับสัมผัสตั้งหลังแต่สัมผัสตั้งหน้าเนี่ยเป็นหัวเรือโยงนะครับ นุกนุกดีด ดีดเด้งอ่าเด้งเห็นไหมเด้ง เวลาเขาหลับก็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 มันนวลมือนะครับดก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 ็ก็ก็ก็อ่า เด้งอ่ะเด้งเสียงโทพิเศษนะครับ เด้ง เด้งนวลมือนะครับมันนวลมือนุ่ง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 ครับเวลาลาบนะครับอ่ามาเจ้าลองไปลาบนะครับ อ่านวลนะครับ นวลมือ อ่านวลมืออ่ามาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามที่สองนะครับ ลาง ลางเตื้อนะครับอ่าตัวตะนะครับใช้โถทอทหารนะครับมาแทนนะครับลางเตื้อลาบ ลาบลอนะครับลาบลอ อ่าลาบลอลาบลอคือเอาสองอย่างมาผสมกันนะครับ ลาบหมูกับลาบควายนะครับเอา เอาหมู อัว อัวซุกนะครับมาซุก อ่าซุกกับคุก สัมผัสกันนะครับนุกนุก อ่านุกนุกนะครับ ดีด เด้ง นวล นวลมือนะฮะ อ่านวลนี่เห็นไหมตัว ในความจริงแล้ว อาจจะใช้ตัวละสะกดก็ได้นะครับนวลนะครับ แต่จะแบบอี้นี่มันก็คือตัวนะนะครับ ตัวนะสะกดข้างบนนี่เปิ้นบอกว่า เอาตัวละมาเขียนแทนนะครับความจริงก็เป็นตัวนะนะครับ มือนะครับ เมื่อประกอบคำปริวรรตแล้วนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นมีอะกันย้อนนะครับแต่ในการเขียนภาษาไทยเฮาก็ประกอบให้เปิ้นเหียนะครับมือนะครับเอาเอาออ่างมาประกอบให้นะครับ ทีนี้ก็ มาแบบภาษาปริวรรตแบบ ที่สามดูนะครับ ลาง ลางเตื้อนะครับอ่าได้ยินเสียงเตื้อแล้วมันต้องต่อเต่านะครับเตื้อนะครับ เตื้อนะครับเตื้อ เตือนะครับใส่ไม่เอกเตือนะครับใส่ไม่โทเตื้อนะครับเตื้อ ลางเตื้อลาบ ลาบรออ่ารออ่าบ่เปลี่ยนอย่างนะครับเอา เอาหมู อ่าหมูอัว วัวซุกอ่าวัวซุกก็เหมือนกันนะครับบ่เปลี่ยนอย่างนะครับ นุกนุกอ่าที่นี่แหละครับนุกนุกฮะ อันนี้ในภาษาไทยมันอ่านว่าหนกนะครับหนกอ่า เพราะฉะนั้นนุกนุกก็ใส่ไม้จัตวาครับเนี่ยนะครับอ่านุกอ่านุก อ่านุกนุกสองกำก็ ใส่ไม้ซ้ำมาผลดีด ดีดเด้งอ่าเด้ง เสียงโทพิเศษนะครับเด้งนะครับอ่า อันนี้ต้องอ่านแบบภาษาไทยนะครับดีดเด้งเด้งนะครับ ใน ภาษาปริวรรตแบบสองอย่างนี้มันคือตัวดะนะครับอืม โดนไม้ขอจ้างอ่านเด้งตัวตัวบนปุ่นนะครับอ่าตั้งบนปุ่นภาษาละนามบ่บ่มี อ่าข้อสงสัยนะครับเพราะว่าตามกฎเกณฑ์ของเปิ้นจะต้องอ่านว่าเด้งนะครับเด้งเสียงโทพิเศษนะครับแต่ อันลุ่มนี้มันดอเด็กนะครับ ต้องอ่านว่าเด้งนะครับเพราะนั้น บ่มีทางเขียนขึ้นเป็นเด้งได้ตรงบนปุ่นนะครับ เพราะนั้นจะต้องดัดแปลงแล้วนะครับเพราะว่าเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับเพราะนั้นเราต้องเอาจุดประดับไว้อีนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับจุดประดับไว้นี่นะครับ เพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อกรรมที่มีจุดลงท้ายนี่ครับประกอบกับไม้โทต้องออกเสียงโทพิเศษนะครับอืม บางที่เปิ้นก็ฮ้องว่าเป็นโทเพี้ยนนะครับอ่าก็ก็แล้วแต่จะฮ้องกันไปนะครับโทละนาโทเมืองอะไรอย่างแล้วแต่นะครับ เด้งนะครับอ่า ทีนี้จะต้องบังคับให้คนไทยหรือฝรั่งมะค่าหรือคนเมือง ที่ อ่าบ่ฮู้ภาษาละนานี่นะครับให้มาอ่านต้องดีดเด้ง เห็นไหมครับอ่าคำนี้นะครับนวลมืออ่านวล นวลอ่านวลเหมือนกันอ่ามืออ่ามือ อ่ามือมีออ่างได้แล้วนะครับอ่านวลมือเห็นไหมครับ อ่าเอาไปต่อแล้วครับ อ่านี่เป็นบทที่สี่แล้วนะครับ อ่าก็คือบาท บาทสลัดลงนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับอ่า เห็นไหมครับ ของกินคนเมืองเครื่องครัวพรั่งพร้อมยายแขวดแวดอ้อมยอมใจไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มหรืออีเก๋เปิดถุงเตเอาเข้านึ่งจิ้ม แป้งออกคล็อกกีบสวักดุมดิมแคบหมูจวนจิมกุบกุบ ไส้อั่วแอมแกมหน่อไม้ซุปแกงบะค้อนก้อมลำดี คั่วถั่วเน่าเมอะต้มเปอะหัวปีคั่วแคมากมีสูสีจิ้นปิ้ง แกงฮังเลว้าเวขำกิ้งแม่หญ้าแม่ยิงหลีกเว้น แกงเฮ็ดลมลงงมกีบเกณฑ์เอียงแกงพักเสี้ยวฝ่ายฟอน น้ำแกงหีบสดบ่หมดต้องถอนอิ่มแล้วขอนอนเติกปุ่มสักหน่อย มือแรงลาบควายบ่วายซักก้อย แค่ซอยซอยแจ่วคุก ลังเตื้อลาบลอเอาหมูอัวสุก นุกนุกดีดเด้ง นวลมือ ครับพรุ่งนี้เราจะมาต่อทางบาทนะครับก็คือนี่แหละครับเห็นไหมครับ บาทก้อมนะครับต่อไปก็เป็นบาทก้อมนะครับ